แน่ ลักคุยผู้สาว ลักจีบลูกสาวเขาติ เบิ่งเพิ่นแข่งคอ เลิศเอ้ยเลิศ นั่น ผู้สาวก็บ่คอย พุ่น พุ่น ไอ้เสือ คุยกันเบาๆ จีบกันเบาๆ เด้อเลิศเอ้ย นั่น <laughs> ตีหัวผู้สาวแม่ปกบัดหนึ่ง <laughs> นั่น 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 ไอ้เหี้ย <laughs> เฮ็ดลูกเขาบ่ได้ หันมาหาแม่เขา เอ้ย ปีใหม่ <laughs> หลบดีๆ เด้อปีใหม่เอ้ย มาดีครับ มาดีครับ เกาตาแงกงอกงอกงอกอยู่ เบิ่ง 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 ผู้สาวเพิ่นหันหลังใส่ผู้บ่าว นั่น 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 ถอยหลังใส่เขาอีก เบิ่งให้เขาเช็ค เช็ค เช็ค เช็คช่วงล่าง เช็ค เช็คเบิ่ง อะไหล่เสียบ่ เอ้ย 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 เฮ้ย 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 เอาพี่ปีเต้นไว้ เฮ้ย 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 เร็ว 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 ฮอน ฮอน ฮอนกัน ฮอน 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 ฮอนล่า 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 ฮอน ฮอนล่า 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 ฮอน เร็ว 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 ฮอนล่า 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 ฮอน เร็ว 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 เออ เพิ่นได้อยู่ใกล้ผู้บ่าวเลิศ เพิ่น เออ ผู้บ่าวบอกหยับมาอีกแน่ หยับมาอีกแน่ เออ โอ้ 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 เอนดากไปหาเขา โอ้ย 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 เอ้ย โอ้ โอ้ย โย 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 โอ้ ขาที่ห้าออกมาแหม พี่เลิศ นั่น เป็นขาแข็งอีกแล้ว แสดงเป็นแต่พุ่น ทำท่าขาแข็งแล้วพุ่น ไปแล้ว ไปแล้ว ขาแข็ง ลากขาเกเรเกเรไปแล้ว เฮ้ย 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 เอาเร็ว เร็ว เร็ว เฮ้ย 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 เต้นดีๆ เต้นดีๆ เห็นแล้ว เร็ว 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 น้องอุ้มนะคะ น้องอุ้มอยู่ข้างหลัง วันนี้ได้อยู่ด้วยกัน สาวสวย เฮ้ย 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 คึกแฮง คึกแฮง อาด หยุด แม่บ่ได้ว่าหยังเด้ล่ะ แม่ย่างผ่านซื่อๆ พุ้น พุ้น เออ ขาแข็งมาอีกแล้ว ขาแข็งหุ่นยนต์ <laughs> หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ขาแข็ง <laughs> เอ้ย พุ้น ต้องไปหาน้องดาวพุ้น พุ้น พุ้น นั่น ระวังนะแม่ไพ ระวังนะ มาเต้นใกล้ๆ เขา เออ เออ เฮ้ย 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 <laughs> มีของกินบ่เป็นหยัง <laughs> เอ้ย แม่แก๊ส <laughs> คักแต่ว่า ให้แล้วมีการแถมอีก พุ้นเลือกอีกเด้ เอา เอาบ่เอา <laughs> แม่ไพเต้นรอหน้าเนาะ <laughs> หยับไปใกล้ๆ แน่ติล่ะ แน่จริงก็หยับไปใกล้ๆ ติล่ะ เออ เอาเลย มาเลย อ้วนมาพร้อมเสมอ ว่าจังใดแม่ป้อน แม่ป้อน แม่ป้อน <laughs> คุบ คุบ คุบย่านบ่ได้ คุบย่านบ่ได้ <laughs> โอ้ย เขาสิให้ผู้เดียวนั่นล่ะ ย่านบ่ได้แฮงเว้ย คุบเอาเลยล่ะ เอาเข้าปาก เข้าปาก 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 เออ เข้าปาก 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 เออ เข้าปาก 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 เอามาแม่อ้วน เอามาแม่อ้วน มาแบ่งกันแม่อ้วน <laughs> เออ ดาขาแข็งมาแล้ว <laughs> พี่ปีเฮ็ดหยังนั่นพี่ปี ยืนกัดงวงหลับติ พุ้น หยอกกันอยู่กับสาวอุ่ม เอาวะ เอาวะ ให้แม่ไพน่ะ ไปเอาน่ะ เออ กับแม่เจ้าของบ่เป็นหยัง <laughs> แต่กับแม่แก๊สกับแม่ไพละยกขาใส่พร้อม เอ้ย ส่งให้แล้วให้ขาหลังพร้อม เออ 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 คนกำลังกินเนาะอ้วนเนาะ เอ้ยเนาะ อยากหยอก อยากหยอก พ่อพริกอยากหยอก สองสาวก็หยอกกันอยู่พุ้น สองสาวก็ได้พุ้น คอเคลียร์นอเนียกันอยู่พุ้น ยกขาก่ายกันอยู่พุ้น
ยังเลยค่ะ
คิวอ้วน คิวอ้วนฉีดยา ฉีดยาครับ ฉีดยา จึ๊บ
นี่ละ คุณหมอเลยมาจิ้มตูดนี่ละคนดื้อ
กันยังว่า
ตัวต่อไป ตัวไหน เฮ้ย ตัวไหน
นู่นค่ะ ตรงคอกนู่นค่ะ
ตรงคอกใช่ไหม
พี่ปีนี่ฉลาดนะ เอาของเจ้าของเข้าปาก ฟ้าวเอาเข้าปาก เห็นว่าสิไปแย่งของน้องนะคะ แต่ฉลาดบ่ทันสาวอุ้มนะคะ พุ้น เขาหิ้วออกไปพุ้น เจ้าของเอาบ่ได้บัดนี้ พี่ปีสิแย่งน้องอุ้มก็เลยหันหนี <laughs> เล่นนำกันได้นะคะ แต่ว่าของกินห้ามกินนำกัน <laughs> ของไผของมันว่าซั่นพุ้น ถือหอบย่างแล้วพุ้น เอาว่า เออ เอา เอา ออกมาตั๋ว เออ หนีตั๋ว เออ หนี หนี เออ พี่ปีแฮงมือยาวเด้ คนแฮงมือยาวนี่ คว้าถึงเลยเด้นี่ อ้วนจะอำพรางตัวแล้ว อ้วนจะอำพรางตัวแล้ว เอาต้นไม้มาบังแล้ว สิอำพรางตัวแล้วครับ อ้วนบอกครับ ปวด ปวด ผมจะเล่นซ่อนแอบครับ ผมจะเล่นซ่อนแอบกับแม่ไพครับ เลิศเอ้ย เลิศทั้งกินทั้งเต้น เฮ้ย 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 เต้นดีๆ พี่ปี เต้นดีๆ เร็วๆ เร็วๆ เร็ว เฮ้ย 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 เดินโชว์ครับ เดินโชว์ โอ้ เก็บตะกร้าแล้ว ผู้ใดสิไปเก็บแน่ <laughs> ผู้ใดสิไปเก็บตะกร้าให้เนาะ ถือมาแล้ว เหรอ หันน่ะ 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 <laughs> หอบดินพร้อม เฮ้ย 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 มาใหม่เบิ่ง มาใหม่เบิ่งว่าซั่น